Happy birthday to you.
สุขสันต์วันเกิดนะ
เอาหมวกให้
เซอร์ไพรส์อะไรนะเธอเอามานี่ทางโรงเรียนไม่ได้อนุญาตให้เธอมาทำเซอร์ไพรส์กันในโรงเรียนนะ
วันนี้วันเกิดพี่หยกต้องช่วยกันร้องเพลงวันเกิดให้พี่หยกนะ
โอเคค่ะ
โอเค
เดี๋ยวรอพี่หยกมา
แหมดีๆเนาะรู้กระทั่งวันเกิดพี่หยกเลยอะคิดอะไรอยู่วะเนี่ย
บ้าหรือเปล่าไหมเพื่อนกันอยู่ห้องเดียวกันพี่ก็ต้องจำได้สิ
แน่ใจ
อุ้ยพี่หยกมาเร็ว
เฮ้ยพี่ออกมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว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 
ร้องเพลง Happy Birthday พี่หยกกัน มาเร็วหนึ่งสองสาม
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
เดี๋ยวอะไรเนี่ยไม่
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday to you.
เอา
สุขสันต์วันเกิด
เป่าเป่าเป่าเลยเทียนทิพย์เป่าเป่าเป่าเร็ว เย้ สุขสันต์วันเกิดนะ
เอาหมวกให้เอาหมวก
เดี๋ยวพวกแกทำอะไรเนี่ย
เอา
ก็วันเกิดไง
วันนี้ไม่ใช่วันเกิดเรา
วันเกิดหยกนั่นแหละ
วันเกิดเราอีก2 เดือน
ฮะ
ใช่ที่ไหนเมื่อวานผมยังเห็นโพสต์อยู่เลยว่าวันนี้
วันเกิดแฟนพี่วันเกิดแฟนพี่
โอ้ อะไร
ซื้อเค้กมาตั้ง50 กว่าบาท
อ๋อไม่ต้องกินเมื่อกี้ลืมมันไปถือว่ามันเป็น
เออ
อ่ะหยุดทำอะไรกัน
อดีต
อ๋อคือใหม่จะมาเซอร์ไพรส์วันเกิดผมแต่มันมาวันผิดนะครับ
เซอร์ไพรส์อะไรนะเธอเอามานี่
เอาครู
อะไรครูมันตั้งอีก
อันนี้มันชั่วโมงเรียนนะไม่ใช่ชั่วโมงมาเซอร์ไพรส์
ไม่ ครูครับมันตั้งอีก10ไม่ใช่ ลืมไปไม่ได้ใส่นาฬิกามันตั้งอีก10 นาทีนะครับคุณครูเราพัก10 นาที
มันต้องเข้าห้องก่อน10 นาที
คือ
โหครูเล่น
ครูครับ
และอันนี้อะไรอะไรเซอร์ไพรส์อะไรทางโรงเรียนไม่ได้อนุญาตให้เธอมาทำเซอร์ไพรส์กันในโรงเรียนนะ
เล็กๆน้อยๆเอง
โอ้ครูครับอย่ายึดเถอะพวกผมสามคนอุตส่าห์ออมตังกันซื้อ
ไม่ได้ต้องยึดฉันเนี่ยครูยึด
เฮ้
โย
ยอะไร
อะไรครับคุณเนี่ย
อะไรเนี่ยอะไรก็ยืดอะครู
โอ้ อะไรก็ยืด
โหเหรอโหเหรอ
เออแค่นิดเดียวเอง
ใช่คือ
อยากได้คะแนนไหมหัก
เสร็จ
ไปหนูไป
คะแนนไหมหักคะแนนไหม
โอ้ไปแล้ว
เรียนละมาละ
หักคะแนนเลยนะ โหฉันได้ไงเนี่ย ฉันน่ะครูยึดอย่างเดียวทำผิดระเบียบฉันยึด
โอ้ย
อุตส่าห์ออมตังกันซื้อตั้ง120
อะไรเนี่ยหยกวันเกิดแฟนแกแกจะแชร์ทำไมก็คิดว่าวันเกิดก็เลยรีบไปซื้อเค้กมาให้เนี่ย
ก็เกิดแฟนเราไงก็เลยแบบเผื่อจะไปเซอร์ไพรส์แฟนแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยววันเกิดเราเดี๋ยวเราเลี้ยงจัดแบบชุดใหญ่อ่ะ
เออได้เดี๋ยวเหอะแต่ว่าเสียอารมณ์กับครูน้ำหนึ่งมากเลยอะไรก็ยึดอะไรก็ยึดอ่ะ
เออ
คือมันถูกต้องไหมครูเวลาเรียนถูกปะ
ใช่เราเหลือตั้งอีก10 นาทีเราพักคือเราเรียนเสร็จแล้วอีก10 นาทีเราพักเข้าห้องน้ำไปทำนู่นทำนี่
10 นาทีเราพักแต่ครูบอกว่าอะไรให้เข้าเรียนก่อน 10 นาทีแล้วแกตั้งกฎ10
เข้าก่อน10 นาที
นาทีพักทำไม
ใช่ เออครู
เหนื่อยอะพี่ยังคิดอยู่เลยเนี่ยคิดผิดคิดถูกมาเรียนที่นี่เนี่ย
ประสาทแบล็ค ใช่
ใบลาออกมันช่วยไม่รู้
แม่ไม่เคยเห็นแม่ไม่เคยเห็น
<laughs>